เราจะมารีวิว
ปืน
ปืนกัน
ปืน พี พี หนึ่งเก้า บี ไอ แซด โอ เอ็น นะครับ ปืนนี้นะครับ
นะคะ
เดี๋ยว
มาดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเลือดคุณบิวลดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคุณบิวยืนรออยู่ตรงนี้ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไป ก่อนนะครับ ลูกนี้ผมใช้แฟลชถ่าย แฟตแฟตแฟตวันนี้คุณปิ๊กไม่อยู่ผมเลยเอาคุณบิวมารีวิวแทน อืมคุณบิวรออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไปหา อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะ อยู่นี่นะครับ ผมจะลิงปลายตีนนะ เฮ้ยบิว คุณบิวอย่ายิงเนี่ยโอ้โหชิบหาย เลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือเท่าไหร่
ว่ามึงยิงกู
เฮ้ยอีบิวอย่ายิงกู คุณบิวอ่ะโอ้โหเล่นดีๆดิ เลือดเหลือเท่าไหร่
เก้าสิบสาม
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยใครเปลี่ยน บิวปาระเบิดใส่ตัวเองดิกดเลขสี่อ่ะบิว กดเลขสี่อ่ะ เลขสี่ เลขสี่อ่ะข้างบนมึงอ่ะ เออ เลขสี่ เลขสี่ เออ แล้วก็ก้ม ก้มลง เออ แล้วก็ปา วิ่งวิ่งวิ่งไป วิ่งไป โอ้โหเลือดเหลือเจ็ดปาอีกปาอีก ปาขึ้นไปข้างบน ปาขึ้นไปข้างบน ปาปาระเบิดขึ้นไปข้างบนเนี่ย บน บนอันเนี้ย
ไม่เอาบอล
มึงอะ เร็วมึงจะได้ตายแล้วกูจะได้รีวิวปืนอีก เร็วบิว ถ่ายอยู่นะเว้ย เอาปาไปไหนเฮียบิว เออเดี๋ยวกูไปยิงมึงเองแล้วมึงรีบเกิดมา กูไปยิงมึงเอง มึงเห็นกูไหมล่ะ มึงเห็นกูไหม เดี๋ยวกูยิงมึงเอง อย่ายิงกู เฮียไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงกูดิสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคุณบิว เอาเฮียตายเลยสัตว์เป็นไงเกซองกู
ไอ้สัตว์ ไอ้บอลมึงหลอกให้กูตายไง